เลยครับอาจารย์
พระดินพระเนื้อดิน
พระเนื้อดิน ของใครครับอาจารย์
พระพิมพ์เม็ดกระบอก
พระพิมพ์เม็ดกระบอกนะ
ของหลวงพ่ออ๋อยวัดไทร
หลวงพ่ออ๋อยวัดไทร
สร้างปีสองสี่ห้าเจ็ด
อ่าวันนี้คุณอยู่กับครูเสือนะฮะและเพจ trirot นะฮะ
อันนี้พิมพ์พิเศษพิมพ์ที่ไม่ตัดปีกปกติยังตัดนี่ออกข้างไง
อ่านี่เป็นเม็ดขนมเปี๊ยะไปเลย
เม็ดกระบอกเม็ดกระบอก
เม็ดกระบอกเม็ดกระบอกเม็ดขนมเปี๊ยะนะฮะเดี๋ยวจะเทียบกับฝ่ามือให้ดูนะท่านผู้ชมนี่นะฮะนี่
ปกติข้างถ้าตัดออกเนี่ยคือข้างไม่พิเศษข้างไม่ได้ออก
อ๋อนี่ไม่ได้เอาออกนะครับ
ข้างไม่แต่งไม่ต้องออก
นิยมไหมอาจารย์
ยมออกท่านเก่ง ท่านยุคโอ้โหตั้งแต่ยุคปุบุญ
เกจิ ยุคนั้นเลยนะเนื้อดินท่านผู้ชม
ยุคสองสี่หวังสี่ห้าเจ็ดน่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมดูดิฮะ
ยุคปู่บุญท่านเกิดปีสองสี่หนึ่งสาม
โอ้โหนี่เห็นไหม ก็ค่อนข้างที่จะหายาก
ใช่
หาตัวจริงยากอนุภาพ
ท่านเป็นเพื่อนเป็นสหมิตรกับหลวงพ่อลุงท่ากระบือ
อ่าท่านเป็นเพื่อนสหธรรมิกนะฮะกับหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือหายากไหมครับ
หายากมาก
นะท่านผู้ชมฮะดูดิฮะ ยัง
พาสองสี่วานเนื้อแบบนี้
หนึ่งสองพันสี่
พาร้อยปีกับพายุร้อยกว่าปีมันต่างกัน
ถ้าร้อยกว่าปีก็จะมากกว่านี้อีกมันจะหนึบมันก็นี่มันปีหกเจ็ดนะสองสี่หกเจ็ดแล้วนะไอ้สองห้าหกเจ็ดนะฮะอันนี้สองสี่
ใช่ ถูก สองสองสี่ห้าเจ็ด
นี่สองสี่ห้าเจ็ดนะฮะร้อยสิบปีนะร้อยสิบปีอาจารย์ปีนี้หกแล้วร้อยสิบปีนะฮะ
ร้อยปีพอดี ร้อยสิบปีอ่า
โอ้หายากมากฮะพระของท่านจะไปทางไหนอาจารย์ยุคนั้น
คงพันเคี้ยวคาด
นะมันน่าจะหนักทางนั้น
การของการคุณไสยตบะบารมีมหาอำนาจ
อืม นะ พระสมัยก่อนก็กันเขี้ยวกันงาอะไรเงี้ยนะท่านผู้ชมนะอาจจะหายากหน่อยนะ
คือสมัยก่อนมีผู้ชอบเราทดลองไง
อ๋
อาภาท่านมายิงอาภาท่านมายิงมาก
อ เห็นไหมครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือหลวง
ท่านเก่งวิชาแพทย์ด้วย
อ่า
น้ำมนต์ของท่านไม่ธรรมดา
นั่นเห็นไหมครับท่านผู้ชม
คนเป็นอหิวาตกโรคต่างๆท่าน
เอาไปกิน
ลดลดหายหมด
โอ้โหไม่ธรรมดานะผม
คาถาเสกท่านก็เลือมาก
นั่นเห็นไหมฮะประเทศไทย
ใครกินแล้วเสียยาท่านจะเฉลียวฉลาด
โอ้โหนะฮะ
คนบางขุนเทียนนิยมของท่านมาก
นี่ครับ หลวงพ่ออ๋อยวัดไทรที่ย่านอยู่ย่านบางขุนเทียนนะครับ
บางขุนเทียน ใช่
นี่บอกหลวงพ่ออ๋อยวัดไทรนะฮะ
วัดไซ
สองสี่ห้าหกนะฮะ ร้อยสิบเอ็ดปีแล้วนะครับปีนี้หกเจ็ดนะครับ
ท่านเป็นคนพูดตรงๆไปมา
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ
มาตาท่านดุดัน
นั่นเห็นไหมฮะ
ชาวตลาดภูนับถือท่านมาก
นั่นฮะหายากนะ
หายากมาก
พระเป็นพระที่หายากหาชมยากด้วย
เป็นพระท่านมรณะท่านอายุยืนมากท่านมรณะปีสองห้าศูนย์หนึ่ง
สองพันห้าร้อยหนึ่งโห
อายุเก้าแปดสิบเก้าปี
แปดสิบเก้าปีก็ถือว่าอายุยืนนะ นะฮะท่านผู้ชมฮะ